สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรายการของเราวันนี้พาคุณผู้ชมออกนอกพื้นที่เรามาอยู่กันที่จังหวัดตากค่ะ จังหวัดตากนะคะ ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีความหลากหลายทางภูมิศาสตร์ แล้วก็ทางกลุ่มชาติพันธุ์ ซึ่งนี่เองนะคะ ถือว่าเป็นต้นทุนที่สำคัญ ที่ทำให้จังหวัดตากมีความโดดเด่น และสะท้อนออกมาทางผลิตภัณฑ์ชุมชน และก็สินค้าโอท็อปของคนในพื้นที่ ซึ่งถือว่าสินค้าชุมชนเหล่านี้เป็นต้นกำเนิดของ soft power นั่นเองค่ะ มีอะไรน่าสนใจกันบ้างนั้น ติดตามได้ในรายการของเราวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่กาดเกาะลอยค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่รวบรวมของดีสินค้าชุมชน และก็สินค้าโอท็อปของจังหวัดตากทั้ง 9 อำเภอเอาไว้ที่นี่เลย จังหวัดตากมีอะไรดีที่ถ้าเกิดมาถึงแล้ว เราจะต้องซื้อกลับหรือว่าจะต้องมาสัมผัสบ้าง วันนี้เราอยู่กับท่านพัฒนาการจังหวัดตากสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
ก่อนอื่นขออนุญาตถามก่อนเลยค่ะท่านพัฒนาการคะจังหวัดตากของเรากับจุดเด่นหรือว่าความเป็นต่อที่เรามีอยู่แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาต่อยอดไปได้เรามีอะไรบ้างคะ
ครับก็ นำเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าจังหวัดตากเราเนี่ยมี 9 อำเภอนะครับซึ่ง
ค่ะ
9 อำเภอนี้จะแบ่งพื้นที่เป็น 2 โซน โซนพื้นราบเนี่ยจะมีอยู่ 4 อำเภอ อำเภอเมืองตากอำเภอบ้านตากอำเภอสามเงาและอำเภอวังเจ้า
ค่ะ
ส่วนพื้นที่ชายแดนนะครับเป็นพื้นที่สูงเนี่ยเราจะมีอยู่ 5 อำเภอ ก็จะมีอำเภออุ้มผางอำเภอพบพระอำเภอแม่สอดอำเภอแม่ละมาดและอำเภอท่าสองยาง
ค่ะ
อันนี้พื้นที่สูงนะครับแล้วก็ จังหวัดตากเราเนี่ย ชนเผ่าเราจะเยอะนะครับ
ค่ะ
อยู่ในโซนตะวันตกนะครับที่เป็นโซนชายแดนส่วน ประชาชนทั่วไปนะครับที่อยู่พื้นราบก็จะ เป็นลักษณะ ชนชาวบ้านเรานะครับก็จะมีชนเผ่าอยู่แถวอำเภอ
ค่ะ
วังเจ้าเป็นบางส่วนนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งส่วนพื้นที่เนี่ย
อืม
จังหวัดตากเราโอกาสที่ เราจะ นำเสนอสินค้าโอท็อปเราเนี่ยก็คือเป็นเส้นทางผ่านที่จะไปจังหวัดทางภาคเหนือ
ค่ะ อืม
นะครับ คนที่มาเที่ยวที่จังหวัดตากเนี่ยส่วนมากจะเป็นเที่ยวแบบผ่านไม่ได้เจาะจงว่าจะมาเที่ยวที่จังหวัดตาก
ค่ะ อืม
นอกจาก ที่จะมาเที่ยวที่น้ำตกทีลอซูที่อำเภออุ้มผางแล้วก็
ค่ะ
ที่เขื่อนภูมิพล อำเภอสามเงาตรงนั้นจะเป็นกลุ่ม
ค่ะ
นักท่องเที่ยวที่จะมาตั้งใจมาโดยตรง
อืม ค่ะ
ส่วนที่ส่วนมากแล้วจะเป็น นักท่องเที่ยวที่ผ่านไปทางจังหวัดภาคเหนือนะครับที่เป็นแอ่งใหญ่ของเราก็เป็นแอ่งรองแอ่งเล็กนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะผ่านมาก็แวะ
ครับ ผ่านมาก็แวะทีนี้
ค่ะ
พื้นที่เราก็โอกาสศักยภาพเราก็หนึ่งเป็นประตูการค้าชายแดน
อืม
ที่อำเภอแม่สอดนะครับที่เราจะส่งสินค้าเราไปที่ประเทศเมียนมานะครับอันนั้นก็เป็นศักยภาพหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
แต่ด้วยความแตกต่างที่หัวหน้าพูดเมื่อสักครู่นี้เรามีหลากหลายกลุ่มมีชนเผ่ามีกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆความแตกต่างเหล่านี้มันถือว่าเป็นต้นทุนที่ทำให้เรามีวิถีชีวิตมีอัตลักษณ์แล้วก็มีอารยธรรมที่หลากหลายมันส่งผลดียังไงกับในพื้นที่ของเราบ้างอะคะ
ส่งผลดีในเรื่องของตลาด ทางยุโรปนะครับทางตลาดยุโรปเนี่ยถ้าเป็นผ้า
อืม
ที่ทอมือ
ค่ะ
ทางยุโรปเขาจะชอบแบบ เป็นธรรมชาตินะครับเรามีเส้นใยธรรมชาติแล้วก็ย้อมสีธรรมชาติอย่าง
อืม ค่ะ
ชนเผ่าเราเนี่ยส่วนมากที่จะทอผ้าด้วยกี่เอว
ค่ะ
ที่เป็นผ้าผืนเล็กแล้วก็ย้อมสีธรรมชาติ
อืม
ตอนนี้เมื่อก่อนเนี่ยย้อมสีเคมีตอนนี้เรามาย้อมสีธรรมชาตินะครับแล้วก็เป็นที่ต้องการ
ค่ะ อืม
ของทางยุโรปนะครับอันนั้นก็เป็นจุดเด่นอันนึงแต่ว่า
ค่ะ
ส่วนที่จะเป็นทอผ้าผืนใหญ่ทั่วไปเนี่ย จะมีอยู่แค่อำเภอวังเจ้า
อืม
แล้วก็อำเภอบ้านตากนะครับที่เป็นจุดใหญ่ๆนอกนั้นก็จะเป็นทางชนเผ่าผ้าที่จังหวัดตากเราเนี่ยถ้าจะเป็นผ้าผืนใหญ่ไม่ค่อยจะมีเยอะนะครับไม่ค่อยมีเยอะมันจะไปเยอะในเรื่องของผ้าชนเผ่ามากกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วเราก็นำอัตลักษณ์ แล้วก็จุดเด่นของผ้าชนเผ่าเราเนี่ยมาตกแต่งเสื้อผ้าเรานะครับที่จะ
ค่ะ
ทำให้ออกแบบ
ค่ะ
สวยงามนะครับซึ่งจะเข้าในลักษณะ เป็นแฟชั่นแบบชนเผ่านะครับของเราจะมีอัตลักษณ์แบบนั้นนะครับ
อืม ค่ะ ก็คือเอามา mix กัน
ครับ
ระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดตากเอามาร่วมกับคนที่อยู่ในพื้นที่ปกติธรรมดาให้มีเอกลักษณ์มากยิ่งขึ้นทีนี้นอกเหนือจากกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดตากเราแล้วพื้นที่ปกติของเราเองก็มีของดีด้วยเช่นเดียวกันถ้าพูดถึงจังหวัดตากอะไรบ้างที่เป็นสินค้าที่คุณมาคุณต้องลองคุณมาคุณต้องติดไม้ติดมือกลับไปอะคะหัวหน้า
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ คือจังหวัดตากเราเนี่ยเราได้สนับสนุนผู้ประกอบการรายเดียวแล้วก็ กลุ่มแล้วก็มีกลุ่มวิสาหกิจ ชุมชนขนาดกลางขนาดย่อมนะครับ
ค่ะ
เรามีทั้งหมดเนี่ย 1,344 กลุ่มนะครับแล้วเรามีผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
3,337 ผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งก็จะมีผลิตภัณฑ์
อืม ค่ะ
อยู่ 5 ประเภทนะครับก็ประเภทอาหาร
ค่ะ อืม
ที่เป็นจุดเด่นของเราเนี่ยที่ ขึ้นทะเบียนโอท็อปแล้วได้การคัดสรรได้ 5 ดาว
ค่ะ
ก็จะมีกายศาสตร์
กายศาสตร์ค่ะ
ของป้าต่ายที่ตำบลวังหินอำเภอเมืองนะครับ
อืมค่ะ
แล้วอีกกายศาสตร์ส่วนหนึ่งก็จะอยู่ที่บ้านตากนะครับก็จะมีอยู่2เจ้าแต่ที่อร่อยอร่อยนะครับ
ค่ะ
ที่ลูกค้าติดตาม
อืม
นั่นก็คือที่อยู่ตำบลวังหินนะครับของอำเภอเมืองซึ่งวันนี้ก็มีให้ท่านชิมนะครับ
ค่ะ มีกายศาสตร์มาด้วยมาถึงที่แล้วต้องชิมให้ได้ค่ะ
ครับไม่ต้องชิมแล้วก็ที่ออก สูตรใหม่ขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเป็นในเรื่องของธัญพืช
ค่ะ
ผสมกายศาสตร์ซึ่งอร่อยชาวต่างชาติชอบครับ
อืม ตอบโจทย์คนรักสุขภาพด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
ประเภทที่2เนี่ยเป็นประเภทเครื่องดื่ม ประเภทเครื่องดื่มเราก็มีส่วนน้อยนะครับเครื่องดื่มเราก็จะเป็นในเรื่องของ
ค่ะ
ตีผลาที่อยู่สามเงานะครับอยู่ตำบลวังจันทร์ส่วนผลิตภัณฑ์เรื่องของผ้าเนี่ย
อืม ค่ะ
เรื่องของผ้าเราก็จะมี ที่เป็นผ้า ลายบาติกนะครับ
ค่ะ
ที่แม่สอด
อืม
นะครับเพราะนั้นก็เป็นผลิตภัณฑ์ผ้าบาติกที่สวยแต่ถ้าเป็นผ้าลาย สิริวัณณวรีนะครับ
ค่ะ
เป็นลายขอลาย
S ลายขอพระราชทานค่ะ
ครับลายขอพระราชทานเนี่ยที่ทรงพระราชทานมาแล้วเรานำมาให้กลุ่มทอผ้าเราทอเนี่ยนะครับที่ขึ้นชื่อก็จะมี ที่อำเภอวังเจ้า
ค่ะ
แล้วก็อำเภอบ้านตากนะครับที่ทอได้สวยนะครับอันนี้เป็นกี่กระตุกและก็กี่พื้นเมืองนะครับส่วนชนเผ่าเราเนี่ยก็ให้เอาลายไปทำใน
อืม ค่ะ
กี่เอวซึ่งก็จะ พัฒนาลาย ตามรูปแบบได้ไม่หมดก็หยิบเป็นบางส่วนนะครับส่วนประกอบมาประยุกต์ใช้นะครับมันเป็นส่วนหนึ่งก็จะเป็นผ้าพันคอ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ผ้าคลุมไหล่
อืม
ที่ทางชนเผ่าเราถนัดในเรื่องนี้เราก็ไปทำนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของผ้าส่วนในเรื่องของใช้เราก็จะมีครกหินเนื่องจากว่าพื้นที่จังหวัดตากเราเนี่ยมีหินแกรนิตเยอะนะครับ
ค่ะ อืม
เราก็นำหินแกรนิตเนี่ยมาทำเป็นของใช้ขึ้นชื่อที่สุดก็คือครกหินนะครับเราได้
ค่ะ
GI
ค่ะ
แล้วก็ได้ระดับ 5 ดาวนะครับส่วนกายศาสตร์
อืม
ของตำบลวังหินอำเภอเมืองก็ 5 ดาวเหมือนกันนะครับตีผลาที่อำเภอสามเงาเราก็ให้ได้
ค่ะ
5 ดาวนะครับ
ค่ะ มีครบทุกอย่างเลย
มีครบทุกอย่างด้านสุดท้ายเนี่ยเป็นประเภทสมุนไพร
ค่ะ
นะครับสมุนไพรเนี่ยเราก็จะมีกลุ่ม ธูปหอมอำพันธ์นะครับที่เป็นถ่านชาโคดูดกลิ่น
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้ 5 ดาวนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นของกลุ่มที่อยู่แม่สอดนะครับ
ค่ะ
ที่ดำเนินการอยู่ อันนี้คือผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของจังหวัดตาก ที่เด่นๆนะครับที่เราได้ GI มาในเรื่องของกล้วยหอมนะครับอะโวคาโด
ค่ะ เออ
นะครับ
ขึ้นชื่อมากของจังหวัดตากค่ะ
ขึ้นชื่อมากนะครับแล้วก็กาแฟ
ค่ะ
นะครับ ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็ที่ผมนำเรียนแล้วก็คือโคกหินที่เราได้อะโวคาโดเอาโทษทีครับ
ค่ะ
สินค้าที่ เราได้มี รับประทานครั้งเดียวใน1ปีเนี่ย
อืม
ก็คือแปจ่อนะครับแปจ่อถั่วแปจ่อครับ
ค่ะถั่วแปจอค่ะ
ซึ่งหลายท่านก็คือแปจ่อมันคืออะไรนะครับ นั่นก็คือถั่วทอดนะครับถั่วทอดที่อร่อย
ค่ะ อืม
นะครับปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะครับที่อยู่ที่อำเภอแม่สอดนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีผู้ประกอบการที่ได้5ดาวนะครับ ก็คือสินค้าของป้าติ่นนะครับที่อำเภอแม่สอด
ค่ะ อืม
แล้วก็จะมีของ อีกส่วนหนึ่งที่อยู่แม่สอดเหมือนกันนะครับ แล้วตัว วัตถุดิบเนี่ยจะปลูกที่แม่สอด ซึ่งก็จะมีไม่มากนะครับ
ค่ะ
เราก็ ขายสินค้าได้ไม่ตลอดปี เนื่องจากว่าวัตถุดิบเรามีน้อย
เราต้องไปให้ตรงกับฤดูกาลนั้นๆเราถึงจะสามารถรับประทานได้แต่เท่าที่หัวหน้าพูดมาต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดมาจังหวัดตากไม่ว่าคุณจะอยู่ในอำเภอเมืองหรือว่าคุณจะขึ้นไปฝั่งทางอำเภอแม่สอดก็ตามนะคะต้องบอกเลยว่าของเขามีหลากหลายแล้วก็เป็นของเฉพาะพื้นที่ด้วยทีนี้เองพชเราอะค่ะสามารถที่จะมีส่วนช่วยในการเข้ามาช่วยผลักดันหรือว่ามีบทบาทในการที่จะเสริมสิ่งที่เรามีอยู่แล้วแล้วก็เป็นของดีในบ้านของเราเนี่ยผลักดันให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นยังไงบ้างคะหัวหน้า
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับ เราก็จะมี การสนับสนุนผู้ประกอบการเรานะครับเรื่องของ
ค่ะ
การฝึกอบรม
อืม
นะครับ พัฒนา
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ให้ได้คุณภาพ แล้วเราก็จะส่งเสริมให้ไป ขอมาตรฐานนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีหน่วยงานอุตสาหกรรมพาณิชย์จังหวัดเราที่เป็นภาคีเครือข่ายที่จะพัฒนาตามภารกิจของหน่วยงานนะครับ ที่เราร่วมกันทำนะครับ แล้วก็หน่วยงานท้องถิ่นนะครับ ซึ่งเป็นอปท.ที่อยู่ในพื้นที่
ค่ะ
เราก็ร่วมมือกันนะครับ ที่จะสนับสนุนโดยเฉพาะพระนามชนเนี่ยเป็นเจ้าภาพนะครับ
อืม
ก็พัฒนาในเรื่องของ คุณภาพ
ค่ะ
ในเรื่องของมาตรฐานเราเติมเต็มความรู้ให้นะครับ ส่วนที่2เนี่ยเราก็พัฒนาในเรื่องของ เพิ่มช่องทางการตลาด
ค่ะ
ซึ่งเพิ่มช่องทางการตลาดเราก็มีตลาดออฟไลน์กับออนไลน์
ค่ะ
แล้วปัจจุบันเนี่ยหลังจากที่ เกิดวิกฤตในเรื่องของโควิดนะครับโรคระบาดเข้ามาเนี่ยเราก็จะส่งเสริมให้สมาชิกเราผู้ประกอบการโอท็อปเราขายสินค้าทางออนไลน์
ค่ะ
ซึ่งขณะนี้เป็น รายได้ที่มากกว่าขายออฟไลน์ด้วยซ้ำไปนะครับ
เออรายได้ดีกว่าด้วยค่ะ
รายได้ดีกว่าเพราะยอดขายเราเนี่ยได้รับการตอบสนองอย่างดี โดยเฉพาะกลุ่มทอผ้าที่อำเภอแม่ละมาดเนี่ย
ค่ะ อืม
ที่ต่างชาติสั่งเข้ามานะครับ สั่งออเดอร์เข้ามาเราส่งให้เนี่ยอันนี้ปีหนึ่งได้หลายร้อยล้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปีหนึ่ง ถือว่าได้ยอดดีพอสมควรนะครับ อันนั้นเป็นผ้าชนเผ่า
ค่ะ ค่ะ
ที่มาทำในเรื่องของย้อมสีธรรมชาติ แล้วก็ลายดั้งเดิม
อืม
แล้วก็อาจจะเอาลายพระราชทานเข้ามาประยุกต์นะครับ
ค่ะ ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือหนึ่งอย่างคือเราให้ความรู้แล้วก็มีการจัดอบรมให้เขามีวิชาชีพติดตัว
ครับ
รวมไปถึงเปิดช่องทาง
ครับ
เปิดตลาดให้เขาสามารถที่จะขายสินค้าได้ที่นี่เอง
ครับ
กาดเกาะลอยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทาง
ครับ
ที่ให้กลุ่มของสินค้าโอท็อปต่างๆ หรือว่าสินค้าชุมชนมารวมกันอยู่ที่นี่ เรียกได้ว่าถ้าเกิดมาที่นี่ที่เดียวคุณสามารถที่จะได้สินค้าครบทั้ง 9 อำเภอเลยแนะนำหน่อยค่ะ
ครับ
หัวหน้าคะ
ครับ ตรงนี้ที่เราอยู่เนี่ยกาดน้ำเกาะลอยเนี่ยจะเป็นพื้นที่ของทางเทศบาล
ค่ะ
เมืองตากนะครับ แล้วเราก็จะมีบูธสินค้านะครับ
ค่ะ
ที่หลากหลายนะครับ
อืม
มีผู้ประกอบการทั้ง 9 อำเภอเนี่ยนำสินค้ามาวางจำหน่ายนะครับ ก็ท่านมาแล้วสามารถที่จะหรือท่านที่ผ่านไปผ่านมาสามารถที่จะแวะนะครับ
ค่ะ
เข้ามาชมสินค้ามาจุดเดียวได้ครบหมดทั้งจังหวัดตากครับ
เอาละค่ะ
อันเนี้ย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปเดินดูกันเลยว่าที่กาดน้ำเกาะลอยแห่งนี้มีของดีของอะไรของจังหวัดตาก ให้คุณผู้ชมได้แวะมาซื้อขายนะคะ หรือว่าแวะติดไม้ติดมือกลับไปบ้าง วันนี้ขอบคุณหัวหน้ามากเลยค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะและคนที่จะมาแนะนำของดีของโอท็อปนะคะ ที่อยู่ที่กาดเกาะลอยแห่งนี้กับเราในวันนี้นะคะ เป็นประธานนะคะ เครือข่ายโอท็อปอำเภอเมืองตากค่ะ พี่กั๊กนั่นเองอยู่กับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่กั๊กคะถ้าเกิดเราเดินเข้ามาแล้ว เมื่อสักครู่นี้ท่านพชบอกไว้แล้วว่าที่เนี่ยรวบรวมไว้หมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ของดีหรือว่าของฝากหรือว่าเป็นของสินค้าชุมชนที่ขึ้นชื่อของจังหวัดตากทั้ง
ใช่
9 อำเภออยู่ที่นี่หมดแล้ว
ค่ะ
เรามาที่นี่เราจะได้พบกับอะไรบ้างคะ
ค่ะ ที่นี่จะเป็นศูนย์รวมสินค้าโอท็อปทั้ง 9 อำเภอนะคะ
ค่ะ
คุณไม่ต้องเดินทางไปไกลเลย มาที่นี่ที่เดียว มีสินค้าครบทุกอำเภอเลย
อืม
ที่นี่ช่วงปีใหม่หรือเทศกาลจะได้รับออเดอร์จัดกระเช้าจากทุกๆหน่วยงาน
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าแค่เขาแจ้งว่าอยากได้สินค้าประเภทไหนอำเภออะไร
อืม ค่ะ
ที่นี่จะมีครบหมดเลย
อ๋อ มาออเดอร์ที่นี่เลย เรามีเครือข่ายอยู่แล้วทุกๆอำเภอ
ใช่ ใช่ทุกอำเภอจะส่งมารวมที่นี่เป็น center
ค่ะ อืม
ในแต่ละปีบางปีได้เป็นพันๆกระเช้า
อ๋อ
หรือแม้แต่ผลิตภัณฑ์ชุมชนอย่างเช่นพวกตะกร้ากระเช้าฉลอม
ค่ะ
ก็จะมาสั่งที่นี่ แล้วเราก็จะแจ้งไปที่ชุมชน
อืม ค่ะ
นั้นๆว่า ลูกค้าออเดอร์ตะกร้ามานะคะ500ใบ1,000ใบ
ค่ะ
เขาก็จะผลิตตามออเดอร์ที่นี่คือ center ใช
ไม่ต้องเข้ามาที่นี่เป็น center ใหญ่ที่รวบรวมไว้แล้วทั้ง
่ ค่ะ
9 อำเภอคุณอยากได้อะไรที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดตากคุณบอกเรามาเลยเสร็จแล้วเราจะกระจายไปเองว่าชุมชนไหนมีฝีมือด้านนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ของดีของอันนี้อยู่ที่อำเภอไหน
ค่ะเอามา
หลังจากนั้น
ที่นี่
เราเป็นคนส่งให้เขาด้วยไหมคะอย่างนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หมายถึงว่าเราส่งออเดอร์ไปให้กับชุมชนหรือว่าอำเภอนั้นๆเสร็จเรียบร้อยแล้วพอเขาผลิตเรียบร้อยแล้วส่งกลับมาที่เราหรือว่าเขาส่งให้กับลูกค้าเลย
ค่ะ ได้ทั้งสองแบบเลยค่ะ
เอาที่สะดวกได้เลย
เพราะว่าบางรอบเนี่ยไม่ได้สั่งอย่างเดียว
ค่ะ
สั่งของชุมชนนั้นชุมชนนี้เอามารวมกันที่นี่และที่นี่จะเป็นศูนย์รวมให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งค่ะ
อืม ค่ะ แสดงว่าที่นี่เองนะคะนอกเหนือจากเป็นที่รับออเดอร์แล้วคือเราเป็นเหมือนสถานที่ที่สร้างรายได้
ใช่ค่ะ
สร้างอาชีพแล้วก็กระจายกลับไปสู่ชุมชนด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะที่นี่จะเป็น center
สมาชิกของเรามีมากน้อยขนาดไหนคะณทุกวันนี้
ถ้าผู้ประกอบการ OTOP นี่มีเยอะมากแต่เราอ่ะที่นี่จะเป็นเหมือนศูนย์เรียนรู้
อืม
ชาวบ้านที่ไม่ได้เข้าถึง
ค่ะ
OTOP ก็สามารถที่จะมาเป็นสมาชิกของที่นี่ได้
อืม ค่ะ
ชาวบ้านที่เขาผลิตสินค้าชุมชนในหมู่บ้าน
อืม
เรามองเห็นว่าสินค้าเขาอะสามารถออกตลาดได้
ค่ะ
เขาไม่สะดวกไปจด OTOP หรืออะไรแต่เขาคือผลิตภัณฑ์ชุมชนเอามาร่วมกันได้
อ๋อหมายถึงว่าในทุกๆวันถ้าเกิดว่าวันนี้เราตั้งใจแล้วว่าเราจะมาทำอะไรหรือว่าจะมาเรียนรู้อะไรที่นี่เปิดให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณอยากมีฝีมือด้านไหน
มีหมดค่ะ
เรามีคนสอนให้เหรอคะหรือว่ายังไง
มีองค์ความรู้ทุกสาขาวิชา
อืม
ทุกๆหน่วยงานเวลาจะทำหาวิทยากรทำโครงการหรืออะไรเงี้ยก็จะมาปรึกษาที่นี่เพราะว่าเราเข้าชุมชนทุกชุมชนทุกอำเภอเราจะรู้ว่าผู้ประกอบการท่านไหนถนัดอะไรอย่างเช่นพมจ.มีโครงการ9อำเภอผลิตอันนี้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เราจะประสานให้แล้วให้เขาคอนแทคกันเองแต่เราจะชี้เป้าว่าตรงนี้คนนี้เก่ง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
คนนี้เก่งอาหารคนนี้เก่ง
อืม
งานหัตถกรรม
ค่ะ
จักสานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามีอยู่ในมืออยู่แล้วคนที่เก่งด้านไหนนะคะ
ใช่ค่ะ เราคอนแทคให้เขาเรามีข้อมูลเราเก็บข้อมูลผู้ประกอบการ
บอกเรามาเลย อืม และสินค้าที่มาอยู่ที่นี่เป็นของดีจากที่ไหนยังไงบ้างคะเนี่ยพี่กั๊ก
ค่ะ มีเยอะมากเลยนะคะก็อย่างเช่นสินค้า
ค่ะ
GI จะเป็นพวกครกพ
ครกค่ะ
วกนี้นะคะก็จะมี ใช่ค่ะแล้วก็มีพวกแบจ่อด้วยนะคะ
อืม
แบจ่อนี่จะมาจากแม่สอดถ้า
อันนี้ก็ import มาเลยมาอยู่ที่นี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
พวกครกนี่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นของอำเภอเมือง
อืม ค่ะ
บ้านตากแล้วก็สามเงา
อืม
ค่ะจะอยู่โซนนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งได้เป็นสินค้า GI GI คือสินค้าบ่งชี้
ทางภูมิศาสตร์ค่ะ
ของใช่ค่ะใช่ครกหินตอนนี้ของเราส่งไปทั่วประเทศค่ะดังมากค่ะ
อืมที่นี่ก็มีด้วยแวะมาซื้อได้นะคะถั่วแปจอที่บอก
ใช่ ใช่ แล้วก็ แบจอนะคะ
ค่ะ
จะมีตัวอ่อนเดี๋ยวอยู่ในห้องนู้นเดี๋ยวพาไปชมนะคะ
ค่ะ
ที่เป็นยอดถั่วค่ะซึ่งปีหนึ่งจะได้ทานแค่ไม่เยอะเพราะเขาต้องปล่อยแก่
อืม
ปล่อยแก่เพื่อให้ได้น้ำหนัก
ค่ะ
ยอดถั่วอ่อนจะได้ในปริมาณที่จำกัดในแต่ละปีค่ะ
อืม
คนได้ทานนี่คือเป็นสุดยอดของถั่วเลยค่ะ
ต้องมาให้ถูกฤดูกาลมาให้ถูกช่วงด้วยถึงจะได้รับประทาน
ใช่ ใช่ค่ะ มีจำกัดมากจริงๆค่ะ อร่อยมาก
แสดงว่าต่อปีนี่คือความต้องการมันเพียงพอไหมคะ เราผลิตออกมาตอบโจทย์
จริงๆอ่ะความต้องการขยายขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ผู้ผลิตเขาก็พยายามจะขยายฐานการผลิต
ให้เยอะขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน
ใช่ค่ะให้ตรงกับความต้องการ รวมถึงการพัฒนาสูตรพัฒนาแพคเกจจิ้งหรือแม้แต่ว่าให้อยู่ได้นานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า
อืม
บางรายก็จะส่งไปต่างประเทศด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับพืชสมุนไพรต่างๆ ที่ท่านผช.บอกเมื่อสักครู่นี้
เยอะมาก เยอะมากค่ะเยอะมากจริงๆหลากหลายทางภูมิศาสตร์ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าจังหวัดตากคือเรามีความเป็นต่ออยู่เหมือนกันนะคะ มีความหลากหลายสินค้าก็เลยหลากหลาย
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นสินค้าดีด้วย ไปกันต่ออีกหนึ่งอย่างที่เมื่อสักครู่นี้ท่านผช.
ใช่ ค่ะ
ขายเอาไว้ว่าโอ้โห ได้รับผลตอบรับที่ดีแล้วก็อร่อยมากกายศาสตร์
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าจังหวัดตากเป็นกายศาสตร์ที่คุณผู้ชมพลาดไม่ได้ถ้าเกิดมาตากเราต้องกิน
ค่ะ ค่ะ
มันดีกว่าที่อื่นยังไงล่ะคะ มันโดดเด่นยังไงคะ
เรียนเชิญท่านผจ.ค่ะ
พี่แนะนำได้เลยค่ะ
อ๋อ อันนี้นะคะเป็นของป้าต่ายนะคะ ที่เราจะรู้จักกันคือป้าต่ายวาสนากายศาสตร์นะคะ
ค่ะ
อันนี้ไปออกงานเมืองทองนี่ขายได้วันละแสน เป็น the best seller เลยค่ะเป็นโซนชวนชิมนี้ทุกคนต้องรู้จัก
อืม ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นแบบแปลกใหม่สำหรับคนรักสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ เป็นธัญพืชนะคะ
ค่ะ เป็นกายศาสตร์ธัญพืช ก็เลือกชิมได้นะคะตามที่เราต้องการ
ค่ะ ค่ะ สำหรับ
แต่ถ้าเกิดแวะมา
แล้วทำใหม่ๆตลอดนะคะ ของป้าต่ายจะไม่มีสินค้าค้างเลย
ค่ะ
ทำวันต่อวันเพราะว่าป้าต่ายเนี่ยจะเปิดขายที่ตลาดเช้า
อืม
แค่ขายในจังหวัดคือขายดีมาก
ค่ะ
เป็น best seller ในอาหารเลยนะคะ
ค่ะแค่ในจังหวัดก็คือไม่พอที่จะขายแล้วตอนนี้โด่งดัง
ค่ะ ขายดีมากๆใช่เวลาออกบูธนี่คือแบบ ใช่ ออกบูธนี่คือว่ากรมต้อง request เลยว่าต้องมีของป้าต่าย
ค่ะ ต้องมีกายศาสตร์ไปนะ
ใช่ค่ะ สร้างชื่อเสียงให้จังหวัดตากมาก
ค่ะ เพราะฉะนั้นใครแวะเวียนมาที่จังหวัดตากอย่าลืมนะคะ กายศาสตร์ติดไม้ติดมือกลับไป แวะชิมก่อนก็ได้รับรองติดใจแน่นอนไปด้านในกันต่อค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ยังมีของดีที่รอเราอยู่ด้วยนะคะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะเชิญด้านในค่ะ
ถ้าเกิดเข้ามาที่นี่นะคะ
ค่ะ
ก็จะมีเป็นบูธเป็นร้านตั้งอยู่นะคะแวะเวียนได้เลยว่าแต่ละร้านนะคะ
ใช่ใช่
มีอะไรกันบ้าง
ค่ะ อย่างโซนนี้นะคะ
นี่สวยงามมากค่ะ
จะเป็นศูนย์รวมงานโครเชต์นะคะ
อืม
ที่นี่ที่จะได้เป็นพรีเมียม ตัวนี้เป็น
ค่ะ
OTOP พรีเมียม คือผลิตภัณฑ์จากใยกัญชง
ค่ะ ค่ะ
กัญชงปลูกที่พบพระจังหวัดตาก
ค่ะ
ปลูกบนภูเขาล้อมรอบหมู่บ้านนะคะ
อืม
แต่ว่าชาวเขาเขาจะทอ
ค่ะ
แต่ส่วนอย่างของกั๊กเนี่ยก็จะเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์โครเชต์
อืม
เอามาแปรรูปในแบบที่เราถนัด
ค่ะ
ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ OTOP พรีเมียม
ค่ะ
ได้รับการนิยมมากส่งต่างประเทศด้วยนะคะ อันนี้จะส่งต่างประเทศส่งไปหลายประเทศ
อืม
มีญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันอเมริกา
ค่ะ แล้วมีหลากหลายรูปแบบด้วย
นะคะ เราพยายามทำให้ ตอบโจทย์กับลูกค้าที่ลูกค้าต้องการนะคะ
อืม ดีไซน์ต่างๆที่พอเรามีใยกัญชงเรียบร้อยแล้วกับการที่เราจะมาถักสานต่างๆเรามีคนที่ปรึกษาไหมคะว่าเราควรจะถักออกมาเป็นรูปแบบไหนหรือว่าตอนนี้ความนิยมหรือว่าสไตล์ไหนกำลังเป็นที่นิยมหรือเป็นที่ต้องการแบบนี้
ค่ะ ค่ะจริงๆอ่ะเราจะดูจากเทรนด์แต่ละปีแฟชั่นพวกนี้มันจะขึ้นอยู่กับแฟชั่นนะคะ
ค่ะอืม ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราผลิตได้ตรงตามที่ตลาดต้องการ
เทรนด์กำลังมา
เทรนด์กำลังมาเลยค่ะใช่ค่ะก็จะ
ค่ะ
อันเนี้ยไปโอท็อปไปงานเมืองทองเนี่ยจะอยู่ในโซนพรีเมียม
ค่ะ
จะมีกลุ่มลูกค้าเฉพาะที่แบบรู้เลยว่าเราจะต้องไปแล้วเขาจะต้องมาอุดหนุนใช่ค่ะ
อืม เราต้องมาซื้อ เรามีดีไซเนอร์ที่เราเป็นรับแบบไปปรึกษาเขาไหมหรือว่าเรา create ขึ้นมาเองเลยสำหรับเทรนด์ในแต่ละปี
ส่วนใหญ่ ที่ปรึกษา ก็จะมีอาจารย์ตามมหาวิทยาลัยต่างๆชอบทำโครงการชอบทำโครงการ
อ๋อ ค่ะ อืม
อย่างเช่นการทำย้อมสีธรรมชาติเราเอาเรื่องย้อมสีธรรมชาติเข้ามาร่วม
ค่ะ ค่ะ
ที่นี่จะเป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องการย้อมสีธรรมชาติด้วยนะคะ
อืม
นอกจาก ศูนย์เรียนรู้เรื่องการถักโครเชต์การย้อมสีธรรมชาติการทำจานกับหมากหรือแม้แต่การทำอาหาร
ค่ะ อืม
พวกนี้จะมีการย้อมสีธรรมชาติย้อมจาก ใบสักย้อมจากเพกาย้อมจากห้อมจากครามเราจะมีเดี๋ยวเรามีสินค้าตัวอย่างให้ดูค่ะ
ค่ะ เออ ค่ะ
พวกนี้ส่งต่างประเทศหมดเลย
คือนอกเหนือจากดีไซน์ที่ร่วมสมัยดีไซน์ที่กำลังเป็นเทรนด์อยู่ณขณะนี้ที่หลายคนจะต้องสนใจแล้วแน่นอนว่าเป็นฝีมือเพราะว่าเราเปิดออกมาให้กับกลุ่มผู้สูงอายุหรือว่าคนที่สนใจนะคะเข้ามาร่วมเป็นศูนย์เรียนรู้มานั่งถักด้วยกันเลยพอถักเสร็จแล้วการย้อมของเรายังใช้การย้อมธรรมชาติอีกอะ
ค่ะ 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 ใช่ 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 ใช่ค่ะ
ซึ่งณปัจจุบันต้องบอกเลยนะคะว่าการที่เราใช้อะไรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
จะได้รับผลตอบรับดีอย่างแน่นอน
ดีใช่ค่ะ
นอกเหนือจากเสื้อผ้าแล้วมีแบบอื่นๆด้วยที่เป็นแบบ accessory เป็นพวงกุญแจเป็นกระเป๋าด้วย
ใช่ ใช่ค่ะพวกนี้นะคะก็จะมี
ค่ะ
ทุกทุกเทศกาลเลย
อืม
พวงมาลัยไหว้แม่อะไรพวกนี้แต่ตอนนี้ที่จะเป็น
ค่ะ
the best seller เลยนะคะก็จะเป็นพวกนี้พวกนี้ทำส่งห้างสรรพสินค้านะคะ
ค่ะ
สั่งในปริมาณที่เยอะมาก
อา
เดือนที่แล้วเดือนเดียวสามารถหาเงินให้เข้ากับชาวบ้านให้ชาวบ้านมีรายได้บางคนเลิกทำงานประจำเพื่อมาทำอันนี้ส่ง
ค่ะ มานั่งถักอันนี้เลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มากักจะมีสมุดบัญชีเลยเดือนที่แล้วบางคนได้เป็นหมื่น18,000 19,000
อืมจากงานฝีมือของเรา
เพราะว่าเป็นงานที่เขาถนัด
ค่ะ
ทุกคนจริงๆมีพื้นฐานแต่เขาไม่มีตลาด
ค่ะ อืม
แล้วแค่หาตลาดให้เขาค่ะหาตลาดให้เขาออกแบบให้เขาคอนแทคให้เขาค่ะ
ค่ะ อืม
นอกนั้นเขาจะเก่งกันเองเขาจะเรียนรู้และทำกัน
หนึ่งใบหรือว่าเสื้อหนึ่งตัวกระเป๋าหนึ่งใบเราใช้ระยะเวลานานไหมคะกว่าจะสำเร็จหนึ่งใบได้
แล้วแต่คนนะคะเพราะว่าอย่างสมาชิกกักอะมีเยอะมาก
อืม ค่ะ
เกือบ100คน
ค่ะ
บางคนก็จะหลายวันได้หนึ่งใบแต่บางคนหนึ่งวันได้หลายใบ
อืม อ๋อแล้วแต่ทักษะฝีมือการฝึกฝน่หรือว่าความชำนาญ
ค่ะ ใช ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอย่างแต่ถ้าอย่างที่เราเห็นนี่ส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุ
นะคะ ก็ยังดี ถือว่าผู้สูงอายุมีอีกหนึ่ง
ค่ะ แต่บางคนไวนะคะพูดถึงจะเป็นผู้สูงอายุ60-70แต่ไววันหนึ่งได้2ใบ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทำให้ผู้สูงอายุสามารถมีเวลาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่ได้นั่งเหงาอยู่บ้านอย่างเดียวแล้วก็สร้างรายได้ให้กับเขาด้วย
ใช่ค่ะ สร้างรายได้มาที่นี่มีเพื่อนมีรายได้สุขภาพจิตดีค่ะ
ค่ะ ก็จะเป็นกระเป๋าแล้วก็เป็นเสื้อผ้าหลักๆเลยจะอยู่ตรงนี้แล้วก็มีถั่วอย่างที่บอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นสินค้า GI ค่ะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ นี่ ด้านนี้เลยนะคะ ด้านนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็น เนี่ยค่ะแต่จ่อแม่ผ่องนะคะ
อันนี้คือแม่ผ่องเนี่ยเราคุ้นชื่อกันดี
อันนี้คือยอดถั่วเลยใช่
นะคะ
ดังค่ะ
กับแพ็กเกจต่างๆ อันนี้ด้วย อันนี้เราเองเข้าไปมีส่วนในการสนับสนุนหรือว่าเราเอามารับเอามาจัดจำหน่ายให้กับคนได้เข้าถึง
ใช่ กากาส่วนใหญ่กักจะเป็นการตลาดก็จะถนัดเรื่องการตลาดแต่ท่านพัฒนาการหรือแม้แต่จังหวัดเนี่ยจะมีส่วนร่วมเรื่องการพัฒนาแพคเกจจิ้งหรือแม้แต่ช่องทางการตลาดอย่างอื่นอะไรเงี้ยค่ะอันนี้เราเป็นแค่หนึ่งในช่องทางที่จะช่วยผู้ประกอบการทุกอำเภอค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ อืม ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ที่กาดเกาะลอยแห่งนี้ยังมีสินค้าชุมชน แล้วก็ผลิตภัณฑ์โอท็อปอีกหลากหลายมากๆ
ใช
เชิญชว่นหน่อยละกันในฐานะประธานถ้าเกิดมาที่นี่ เราจะได้เห็นกับอะไรจะได้เจอกับอะไร
ค่ะ
แล้วก็ไม่ควรพลาดมากๆ เชิญเลยค่ะ
ตรงนี้นะคะศูนย์โอท็อปกาดเกาะลอยนะคะตรงนี้จะอยู่ติดถนนใหญ่เลยค่ะ
อืม
ท่านที่จะขึ้นเหนือล่องใต้จะต้องผ่านตรงนี้ตรงนี้คือใจกลางเมืองนะคะเชิญแวะนะคะรับประทานอาหารหรือชมสินค้าโอท็อปสินค้าชุมชนได้เลยค่ะ
อืม ค่ะ รับรองว่าถ้าเกิดมาถึงที่นี่แล้ว คุณเหมือนกับว่าคุณได้ท่องเที่ยวมาครบทั้งจังหวัดตากแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะคุณจะได้เห็นสินค้าที่ไม่ว่าจะอยู่บนดอย เป็นสินค้าของชนเผ่า
ใช่จะมารวมอยู่ที่นี่
สินค้าพื้นเมือง รวมอยู่ที่นี่แล้วถ้าเกิดเรามีเวลาน้อยๆ
ค่ะ
คุณมาที่นี่ คุณสามารถที่จะหยิบจับอะไร กลับไปฝากคนที่บ้านได้เลย
ใช่ค่ะ
นะคะ วันนี้ขอบคุณพี่กั๊กมากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะจะเห็นได้ว่าสินค้าที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้เองนะคะ เป็นสินค้าที่เกิดจากภูมิปัญญาของคนที่อยู่ในพื้นที่ และสินค้าชุมชนเหล่านี้แหละค่ะคือต้นกำเนิดของ soft power ที่เราเองรวมไปถึงรัฐบาลกำลังให้การผลักดันอยู่ณทุกวันนี้ วันนี้หมดเวลาของรายการเราแล้วนะคะ ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ